สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะพาท่านไป เที่ยวชมวัดวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งเข้าไปอยู่ในท้องนาครับ ในวัดนี้อยู่ในจังหวัด นครปฐมนะครับ ผมจะเข้ามาทาง ถนนเส้น ศาลายาพุทธมณฑลนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม วัดกันเลยนะครับ ไปชมบรรยากาศกันนะครับ เชิญครับไปได้เลยครับ บรรยากาศแถวนี้ก็ รู้สึกเงียบสงบดีนะครับ ก็จะมีบ้านผู้คนอยู่ห่างๆกันนะครับ ใน ถนนเส้นนี้ จะไปทะลุออก เส้นไทรน้อยได้นะครับ ทีนี้เราอยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ จะไปทะลุออกเส้นไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ผมก็จะค่อยๆขี่ไปนะครับรถไม่รีบเร่งอะไร เพื่อจะได้ชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยนะครับ นะครับสองข้างทางก็จะ ชาวบ้านก็จะทำไร่ทำนากันนะครับ บรรยากาศอย่างนี้ก็หาชมได้ยากนะครับ บรรยากาศที่เงียบสงบดี นี่แหละครับ วันนี้ก็ รถก็มากพอสมควรนะครับ จะเป็นวันหยุดด้วยนะครับวันนี้ ผมมาถ่ายคลิปนี้ก็วันที่ 10 วันรัฐธรรมนูญนะครับ อากาศก็เย็นสบายครับ ช่วงนี้อากาศ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเย็นสบายดี เหมาะกับการขี่จักรยานยนต์ท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ คลิปนี้ผมก็ใช้จักรยานยนต์คันเดิมนะครับ CBR 250 นะครับ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันดีนะครับ ขี่ได้สบายๆ ก็เคยทำความเร็วได้ เร็วที่สุด ที่ผมขี่นะครับก็ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็จะมองไม่เห็นสองข้างทางนะครับ ก็อาจจะไปได้เร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าผมขี่ได้แค่นี้ครับเพราะสายตาไม่ค่อยจะดีแล้วครับ มองไม่ค่อยจะชัดแล้วมอง อายุมากแล้ว ขี่เร็วมากก็อันตราย แต่นี้ก็ขี่เป็นมาตรฐานก็70 80ประมาณนี้ครับ ถนนใน ประเทศไทยมันสู้ถนนเมืองนอกเขาไม่ได้ครับ เนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นขรุขระ ขี่เร็วๆก็อันตรายนะครับ ผมว่าถึงว่าเวลาคนขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยมัน ใช้ความเร็วสูงนะครับ มันทำให้เกิดอันตรายมาก ก็มัน รถอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหมาะกับ ถนนเมืองไทยสักเท่าไหร่แล้วครับ รถบิ๊กไบค์ใหญ่ๆครับเครื่องแรงๆถนนเมืองไทยมันขรุขระขระ ไม่ได้เรียบเหมือน เมืองนอกเมืองนาเขานะครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็บรรยากาศดีมากนะครับอากาศเย็นสบาย วัดที่จะไปแวะเที่ยวชมเนี่ยผมว่า ก็เป็นวัดที่ เงียบสงบนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น วัดสาย พระธรรมยุทธ์นะครับ ผมเคยผ่านแล้วก็เคยแวะเข้าไปครั้งหนึ่ง แต่เส้นทางก็ รู้สึกว่าจะกันดารนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็เราก็มาเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวสถานที่ที่ คนไม่ค่อยได้ไป ถนนไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ เนี่ยครับถนนเมืองไทยเป็นหลุมเป็นบ่อ ขี่รถขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไร ใช้ชีวิต ให้มีความสุขเต็มที่นะครับ ตอนนี้ผมก็อายุมากแล้วก็อายุ56ปีแล้วครับ แต่มอเตอร์ไซค์คันนี้ผมซื้อมาก็ เกือบ10 ปีแล้วนะครับ แต่ขี่บ้างไม่ขี่บ้างขี่เป็นครั้งเป็นคราว นานๆจะขี่สักที ขี่ไปก็ไป ตามเนี่ยแหละครับท่องเที่ยวมั่งตามไปวัดไปวา ไปไหว้พระบ้างไปชมนู่นชมนี่ ก็มีความสุขกับชีวิตดีนะครับ สำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย นี่ครับด้านหน้ามีป้ายบอกชื่อวัดแล้วครับวัดอุดมสิทธิกุลนะครับ อันนี้ก็จะข้ามสะพาน นี่เป็นคลองประปานะครับ คลองประปามหาสวัสดิ์ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวด้านหน้าเนี่ยนะครับ มีป้ายบอกทาง ตรงไปก็ได้นะครับแต่ว่าถนนยังไม่ค่อยดีเราเลี้ยวนี่ดีกว่าด้าน เลี้ยวซ้ายเนี่ยนะครับ นี่ครับ วัดอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยครับ นะครับเห็นวัด วัดอยู่กลางท้องนาเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นะครับวัดอยู่กลางท้องนาเลย ไปครับเราเข้าไปเที่ยวชมกันนะครับ ดูว่าทางด้านนี้มีทางเข้าหรือไม่ วัดนี้มีชื่อว่าวัดอุดมสิทธิกุลนะครับ รู้สึกว่าจะเข้าได้หลายทางนะครับ ถ้าเข้าทาง อันนี้เราก็มาเข้าทางอำเภอบางเลนก็ได้นะครับ หรือจะเข้าทาง ไทรน้อยก็ได้นะครับจังหวัดนนทบุรี เอาละครับทางวัดนี้จะเข้าได้หรือไม่ ผมเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่านานมากแล้ว เราจะเข้าทางถนนนี้เข้าได้ ครับด้านหน้าเราก็จะเป็นคลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ น้ำใสดีครับ เนี่ยครับเจอทางแล้วเนี่ยเข้าทางวัดนี้เข้าได้ครับตรงนี้ แต่ถนนก็น่าจะเป็นทางลูกรังอยู่นะครับ นะครับบรรยากาศสองข้างทางเข้าวัดก็เป็นท้องนานะครับ ค่อยๆขี่ไปนะครับถนนทางลูกรัง ประเทศไทยก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับ ใครพอมีโอกาสที่จะมาร่วมทำบุญวัดนี้ก็เชิญนะครับ วัดอุดมสิทธิกุลนะครับ เป็นวัดของฝ่ายพระธรรมยุตนะครับ นี่เข้ามาในท้องนาเลยบรรยากาศดีมาก ทางเข้าวัดทางไหนเอ่ย วัดนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับมี ต้นหมากรากไม้ หนาทึบเลยครับ เอาละครับเจอทางเข้าแล้วครับ ครับวัดอุดมสิทธิกุลครับ วัดอุดมสิทธิกุล ตำบลนราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เชิญเข้าไปชมกันครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ ต้นไม้ก็ร่มรื่นดี เอาละครับมาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่าน ชมภายในบริเวณวัดกันนะครับ วัดนี้ชื่อวัดอุดมสิทธิกุลนะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวชมบรรยากาศภายในบริเวณวัดนะครับ ด้านนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ มีต้นไม้ล้อมรอบ ร่มรื่นดีนะครับสงบเงียบดี ที่ผมถามคุณลุงทางนั้น เขาบอกว่าวัดนี้ก็มีพระ จำวัดอยู่แค่2 รูปเองนะครับ นี่เป็นกุฏิสงฆ์นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ใครชอบบรรยากาศเงียบๆอย่างนี้ก็ มาแวะเที่ยวชมกันได้นะครับ ครับเป็น หมู่กุฏิสงฆ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ปฏิบัติธรรม นี่เป็นเจดีย์นะครับ รอบๆบริเวณวัดนี้ก็เป็นท้องนานะครับ วัดนี้อยู่กลางท้องนาเลยนะครับ นะครับ ก็เงียบสงบดี ใครชอบปฏิบัติธรรมก็ มาปฏิบัติธรรมแถวนี้ก็ได้ที่นี่ก็ได้นะครับ ถ้าชอบความเงียบสงบก็เชิญนะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมนี่เองนะครับ นี่ครับมีต้นไม้ร่มรื่น มีต้นอันนี้คือต้นอะไร นี่ครับ ต้นอะไรครับเนี่ยผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ลูกก็จะเหมือนกับลูกมะพร้าวนะครับ พอดีผมเป็นคนกรุงเทพครับเลยไม่รู้จัก <laughs> ไอ้ต้นหมากรากไม้เนี่ย มันต้นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ครับ มีลูกมีผลเหลือเหมือนกับลูกมะพร้าวเลยนะครับ มีลูกเยอะลูกดกด้วยนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ ต้นสูงใหญ่นะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไร ด้านหน้าผมฝั่งนู้นก็ เป็นศาลาการประเรียนนะครับ ครับมีเสียงนกเสียงการ้องจิบจับจิบจับ ก็ได้บรรยากาศดีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะครับ เป็นหอระฆัง มีสระน้ำอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับ วัดนี้ ครับมีต้นหมากรากไม้เยอะแยะมากมาย เงียบสงบแล้วก็เย็นสบายมากนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ ใครที่ชอบปฏิบัติธรรมเนี่ยผมว่าที่นี่เงียบสงบมากครับ มีพระจำวัดอยู่แค่สองรูปเองนะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถ ก็ชำรุดทรุดโทรมบ้างนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชม ก็ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ